ค่ะท่านประธานคะดิฉันศศินันท์ ธรรมนิฐินันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตสิบเอ็ดพรรคก้าวไกลนะคะเขตสายไหมทนายความแม่ลูกสองและอดีตไม่ใช่อดีตนะคะภรรยาของนายตำรวจนะคะที่ถูกธำรงวินัยสามีกำมือกำมือแล้วหนึ่งนะคะตอนนี้ <laughs> ค่ะท่านประธานคะฉันขออภิปรายสนับสนุนคุณรังสิมันต์ โรมนะคะในการเสนอญัตติด่วนนะคะเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าตอนนี้ภาพลักษณ์ตำรวจกำลังเป็นประเด็นที่ประชาชนเนี่ยตั้งคำถามกันอย่างมากค่ะที่ผ่านมาเราเห็นตำรวจมากมายใช้อำนาจเกินขอบเขตละเลยการปฏิบัติหน้าที่นะคะรวมถึงการใช้อำนาจเอื้อประโยชน์ให้แก่พวกพ้องตัวเองค่ะซึ่งกรณีล่าสุดนะคะที่ฉันดูรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะมีนายนายตำรวจยศใหญ่ท่านหนึ่งให้สัมภาษณ์ไปค่ะว่า ผมจะไม่เอาคืนแต่มีข้อมูลอยู่มากถ้าเปิดเผยเมื่อไหร่ก็ตายกันทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถามว่าเราเห็นอะไรสัญญาณอะไรในข้อความนี้คะ แปลว่าในสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเราเนี่ยมีการทุจริตคอร์รัปชันอยู่จริงใช่หรือเปล่าคะ หรือในขณะที่นายตำรวจยศพลตำรวจเอกอ้างว่ามีข้อมูลในมืออยู่มากเนี่ยแต่ยังไม่ทำอะไรละเลยการปฏิบัติหน้าที่ไม่ส่งหลักฐานให้ปปช.ตรวจสอบนิ่งเฉย ต่อความเลวร้ายหรือการทุจริตที่เกิดขึ้นในสตช.สุดท้ายนะคะข้อมูลเหล่านี้กลายเป็นข้อมูลที่เอาไว้ต่อรองเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่า นะคะ ประเทศเราเสียโอกาสในการกำจัดการคอร์รัปชันนะคะประชาชนสิ้นหวังต่อระบบรับราชการของตำรวจนะคะ ในมุมมองของกระบวนการยุติธรรมตำรวจที่ละเลยการปฏิบัติหน้าที่แบบนี้มีส่วนรู้เห็นกับทุนสีเทาต่างๆการใช้อำนาจตำรวจรับสวยเอื้อประโยชน์สถานบันเทิงมีส่วนรู้เห็นกับการค้ามนุษย์ก็ตามรวมไปถึงการฟอกเงินเนี่ยค่ะ เป็นการละเว้นนะคะสามารถแจ้งมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดได้นะคะ ซึ่งคดีพวกนี้ทำไปอาจจะไปถึงศาลอาญาแล้วก็ได้รับการตรวจสอบจากปปช.ได้นะคะ สุดท้ายการจะดำเนินการอะไรสักอย่างเราก็ต้องไปดูก่อนว่าเป็นเด็กใครนะคะเส้นไหนสายไหนระบบอุปถัมภ์แบบนี้นะคะเราจะคาดหวังให้ความยุติธรรมเติบโตโดยไม่มีการตรวจสอบผ้าที่สกปรกให้กลายเป็นผ้าขาวโดยไม่ผ่านการซักไม่ได้นะคะท่าน เป็นตำรวจนี่ต้องขาแข็งมากๆด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงแต่งตั้งนี่ต้องวิ่งกันตั้งแต่เช้ามืดค่ะท่าน นะคะช่วงแต่งตั้งถ้าแต่งตั้งตุลาคมเนี่ยสิงหากันยาไปสอนอแทบไม่เจอใครแล้วนะคะ ไปวิ่งกันอยู่นะคะ ใครถือตั๋วคนนั้นก็จะบ้านก็ต้องเปิดบ้านบ่อยหน่อยนะคะ หน้าแข้งก็จะเปียกหน่อยๆรองเท้าก็จะโชกนิดๆนะคะท่าน มีคำถามที่สังคมตั้งคำถามในหลายระยะ หลายปีที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ข้อร้องเรียนต่างๆของประชาชนที่ไม่ได้มีโอกาสได้นำเสนอบนหน้าสื่อนะคะหรือเรื่องการที่ตำรวจนะคะมีเงินลูกคนรวยขับรถชนคนตายประชาชนทั่วไปเสียชีวิตพยาบาลเสียชีวิตตำรวจชั้นผู้น้อยเสียชีวิตเขาเหล่านี้กลับตายฟรีทั้งนั้นนะคะท่าน หรือเรื่องการที่ตำรวจการที่ประชาชนไปตามสถานีตำรวจต่างๆนะคะ ต้องไปหากล้องเองนะคะในพื้นที่สายไหมได้รับเรื่องร้องเรียนเยอะเหมือนกันนะคะหรือแบบพื้นที่อื่นๆเช่นเดียวกันนะคะว่าเวลาแบบมีเหตุอะไรขึ้นมา ก็ต้องไปหากล้องเองแต่ถ้าเป็นคดีการเมือง เป็นคดีม็อบเป็นนักกิจกรรมนะคะท่าน ก็ต้อง <laughs> ไม่ต้องทำอะไรแป๊บเดียวหากล้องได้แล้วนะคะแป๊บเดียวจับได้แล้วนะคะจับไวมากนะคะถ้าเรายังปล่อย นะคะโอกาสแบบนี้ไว้ประเทศจะยิ่งเสียโอกาสประชาชนจะขาดความเชื่อมั่นตำรวจน้ำดีที่เป็นส่วนน้อยของวงการตำรวจที่อยู่ไม่ได้แล้วก็ถูกบีบบังคับให้ลาออก เช่นนะคะการธำรงวินัยต่างๆนะคะก็นะคะตำรวจรุ่นใหม่ก็อาจจะต้องเสี่ยงต่อการถูกธำรงวินัยเหมือนกันถ้าทนไม่ได้ก็จะมีผู้ใหญ่บางคนผู้ใหญ่บางคนก็จะบอกว่าทนไม่ได้ก็ลาออกไปนะคะ แล้วก็ดิฉันเชื่อว่าเงามืดในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ยังคงมีอยู่จริงจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะโรนินห้าศูนย์เจ็ดตำรวจล่ามมาอยู่กับพี่นะโอนย้ายไปเป็นข้าราชบริพารต่างๆนะคะเขามีคำบอกว่าเมียทหารนับขวดเมียตำรวจนับแบงค์ส่วนดิฉันนั่งนับวันคอยว่าเมื่อไหร่จะได้รับความยุติธรรมกับนายตำรวจที่ถูกธำรงวินัยและไม่ได้รับการเยียวยาแต่อย่างใดทุกวันนี้ประชาชนนะคะตั้งคำถามกันเยอะมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับวงการตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ควรจะเชื่อมั่นได้แต่กลับทางทำสิ่งเลวร้ายเหล่านั้นซะเอง เราจะยังทำตัวเมินเฉยต่อเรื่องราวเหล่านี้ให้ตำรวจตรวจสอบกันเองไม่ได้แล้วนะคะ ที่ผ่านมาเวลาถูกสื่อประชาชนตั้งคำถาม เราถูกตำรวจขู่กลับตลอดนะคะ ตั้งคำถามกับตำรวจเมื่อไหร่ก็จะถูกตำรวจขู่กลับนะคะยิ่งกว่านั้นในคดีที่ล่าสุดคดีกำนันนกเนี่ยนะคะตำรวจด้วยซ้ำเองที่เป็นคนทำลายหลักฐานและก็ให้การเท็จ ที่สำคัญตำรวจเป็นตำรวจที่ทำงานใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิตด้วยนะคะตำรวจไทยนะคะทำตามคำสั่งทำตามผู้ใหญ่สั่งจนไม่กล้าที่จะทำงานในหน้าที่ของตัวเอง อย่าลืมนะคะว่ามนุษย์ไม่ได้ดีด้วยตัวเองนะคะทุกอำนาจที่ขาดการตรวจสอบมักจะนำไปสู่สิ่งชั่วร้ายเสมอเช่นที่เราเจอในหน้าข่าวในประมาณเดือนหนึ่งที่ผ่านมานะคะเราเห็นความชั่วร้ายจำนวนมากอยากให้รัฐบาลของท่านนายกนะคะใช้โอกาสนี้ในการปฏิรูปตำรวจนะคะให้องค์กรอื่นได้ตรวจสอบการทำงานให้เข้ารูปเข้ารอยนะคะ ดิฉันเชื่อว่าตำรวจน้ำดียังมีอยู่มากนะคะตำรวจที่ไม่ลู่ตามลมไม่ไหลตามน้ำเชื่อว่าการปฏิรูปตำรวจจริงๆเนี่ยนะคะ จะทำได้นะคะไม่ใช่เป็นการพูดต่อๆกันรัฐบาลไหนก็ปฏิรูปตำรวจปฏิรูปตำรวจอย่างเดียวนะคะ ก็อีกเรื่องที่สำคัญมากๆก่อนจะจบก็คือว่าอยากให้มีการดูแลเรื่องชีวิตและสวัสดิการของครอบครัวตำรวจด้วยนะคะแฟลตข้าราชการตำรวจหรือว่าพื้นที่สำหรับลูกหลานตำรวจนะคะที่จะได้ใช้พื้นที่ให้ตำรวจค่ะได้มีแรงในการทำงานนะคะใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพโดยที่ไม่ต้องพึ่งพิงการคอร์รัปชันอีกต่อไปนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดกับประเทศชาติของเราต่อตำรวจน้ำดีที่ยังมีอยู่นะคะและเชื่อมั่นในอาชีพตำรวจและต่อประชาชนค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน